สนับสนุนโดย สบู่อัมพิกา
เอาละ กลับมาสนุกสนานนะออกทีวีดูคุณคึกดีจังเลย แต่นางอ่ะเป็นคนที่มีเซนส์แม่นนางเป็นคนที่ไม่มูเตลูเลยนะคุณเอ๋
อ่าอ่าอ่า
อย่างเช่นถ้าสมมติเพื่อนดาราหรือแบบดาราอาวุโสที่จากไปนางจะมีเซนส์สัมผัสเหมือนกับมีเขาจะสื่อสารกับเขาได้
อืม
หรือแม้กระทั่งไอ้ฝันของนางเนี่ยก็เป็นลางบอกเหตุได้เหมือนกันจริงไหมคุณไอ้กิ๊ก
ใช่
ยังไง
คือตัวเองเนี่ยเกิดมาเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าตั้งแต่เด็กๆว่าตัวเองเนี่ยเหมือนมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเซนส์บางอย่างแต่บอกไม่ได้ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่ามีแบบว่าเหมือนร่างทรงมองทุกอย่างอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะ
เห็นผีไหมเห็นผีไหมเห็นผีไหม
เหมือนมีแบบว่ามีเซนส์แต่เซนส์ของตัวเองเนี่ยจะออกในรูปแบบของความฝัน
อ่า
อืม
จะเป็นคนฝันทุกวันวันหนึ่งฝันหลายเรื่อง
เออ
เออฝันนี่มันมีต่อเนื่องด้วยนะพอเข้าไปฉี่ปุ๊บฝันต่ออีก
จริง
เฮ้ยอันนี้คือเรื่องจริง
อันนั้นเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เออ
ในฐานะฉันทำรายการมูบ้าหรือลางบอกเหตุเธอต้องแยกด้วยนะเออ
ไม่
เธอ
เขาเรียกเพ้อเพ้อฝันหรือเปล่านะ
จริง อันนี้เนี่ยอันนี้มัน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 กึ่งกึ่งไงแล้วมันคือเรื่องจริงด้วยนะด้วยความที่ตัวเองสงสัยมาตลอดชีวิตก็ไปถามพระไปถามพระเลยว่าเออหลวงพ่อทำไมแบบเป็นคนที่ฝันทุกวันเลยอ่ะแล้วแบบฝันบ่อยมากๆหลวงพ่อบอกว่ามีสองกรณีนะ
อ่า
อืม
โยมคิดดีๆนะตัวโยมเนี่ยข้อหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มี sixth sense
อ่า
อ่าอันนี้เราก็นั่งคิดเอ๊ะมีหรือเปล่าว่าเอ๊ะจะใช่หรือเปล่าหรืออันที่สองเนี่ยเพอเจอเพอเจอ
อืม
พระเขาก็บอกสอง
จริง เขาพูดเลยเขาบอกฉันจริงๆเขาบอกฉันฉันฉันก็งงฉันก็บอกว่าฉันก็งงไงมดดำ
เออ
ฉันก็บอกว่าคือมันก็มันก็กึ่มๆทั้งสองอย่างเลยนะเอาว่าตัวเองเนี่ยเคยเคยมีความฝันที่ตัวเองจำแบบติดตาใจก็คือว่าคือตัวเองเนี่ยฝันว่าตัวเองอ่ะลอยอยู่ในน้ำเหมือนเป็นสึนามิอ่ะ
อืม อืม
อืมอืมอืม
สึนามิลอยแล้วศพเต็มเลยนะศพนี่คือแบบว่าเต็มไปหมดเลยแล้วตัวเองก็เกาะขอนไม้แต่ตอนนั้นคือตัวเล็กนะ
อืมอืม อืมอืม
ไอ้ที่เกาะขอนไม้คือเป็นตัวเด็กนะตัวเด็กของตัวเองเกาะไปเกาะมาแล้วก็มีศพเนี่ยลอยอยู่เต็มหมดเราก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรฝันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ฉันก็บอกรู้สึกว่าเฮ้ย วันที่ยี่สิบหกธันวาคม
สึนามิ
สึนามิไทยเกิดขึ้นตรงกับวันเกิดของฉัน
อืม
เขียน
ฉันไม่ได้เพี้ยน แกคิดดีๆเหตุการณ์ของฉันที่ฉันฝัน
ไม่
ยังไงวะ
เนี่ยฉันฝันตั้งแต่เด็ก
ก็คือลอยน้ำ
ถูกอัด
เธอมีฝันกับเขาไหม
ไม่มี
เหรอแล้วเธออยากจะบอกสุวัจนีว่ายังไง
ฉันไม่ เพอเจอ
ก่อนจะเข้าคำถามต่อไปครับวันนี้ผู้สนับสนุนคำถามของเราโดยสบู่สมุนไพรอัมพิกาซึ่งเป็นสบู่สมุนไพรที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหลากหลายสูตรครับอย่างเช่นสมุนไพรมะขามน้ำผึ้งผสมน้ำนมแพะอย่างเงี้ยแล้วก็มีสบู่สมุนไพรน้ำนมข้าวเป็นสครับข้าวนะฮะวันนี้เรามีสบู่สมุนไพรอัมพิกาครบทั้งแปดสูตรมามอบกับแขกรับเชิญทั้งสามท่านด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
และคำถามของเราห้องนอนของพวกคุณเนี่ยสีอะไรกันคิดออกไหมอ่ะของสุวัจนีสีอะไร
ห้องฉันติดวอลเปเปอร์ไงมันก็เลยมันเป็นลายมีลายดอกไม้แบบสีฟ้าฟ้าออกครีมครีมแต่ก็ไม่ใช่มากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อืมอืม
ของคุณนายเอ๋อะ
เอ๋เป็นเทาเทาขาวขาว
เพราะบ้านคุณนี่คุมโทนสามีคุณต้องคุมโทนแน่นอน
ๆใช่ไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
อ่า
ไม่ชอบสีเทาไม่เป็น
เบื่อใช่ไหม
ใช่
คนไม่ชอบสี
นี่
เออ
เทา
แต่เรามีห้องนอนคุณนายโอให้ดูนี่ห้อง
เออ
อ๋อนี่ของคุณโอ
คือฉันเคยไปบ้านนี้ตั้งแต่ทำทำใหม่ๆนะกิ๊ก
เออ
บ้านสวยมากบ้านโอสวยมากคือแบบว่า
บ้านสวย
นี่ไงถึงบอก
ห้องแต่งตัวใหญ่ห้องอาบน้ำใหญ่ที่นอนสวยจริงๆมีห้อง
ใช
อ่า
่
ทุกวันนี้มีลูกทุกอย่างเปลี่ยนไป
ใช่เห็น
เมื่อก่อนบ้าน
อ๋อแล้ว
ไหมล่ะ
นางคุมโทน
ก็มาหลบนี่
เป็นคนที่คุมโทนไม่ให้อะไรรกเลยเนื่องจากสามีนางเป็นคนละเอียด
ใช่
มีลูกปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
ใช่
ห้องนี้นอนกับใครบ้างคะ
ลูกค่ะสองคน
แล้วผัวไปไหนคะ
ผัวเขาถูกเนรเทศออกไปที่อื่นค่ะอ๋อเขาเขาไม่ได้เรียกเนรเทศสิเขาเรียกว่าเดินไปแบบนิ่งๆห้องอื่นค่ะ
ไม่ของแกต้องบอกว่าคนเราต้องมีพื้นที่ส่วนตัว
อ่
เอาละเอาละ
อ๋อ
า
อ่า
แล้วทำไมฉันไม่ได้พื้นที่ส่วนตัวฉันได้อยู่กับลูกไงเห็นนะ
ก็ลูกเนี่ยก็ถือเป็นพื้นที่
ลูกต้องอยู่กับ
ไม่หรอก
เออ
ส่วนตัว
เรา
แต่ก็เข้าใจก็คือเขามีลูกสาวไง
แล้ว ใช่
บางทีพ่อเขาก็เขินที่จะนอนกับลูกสาวถูกต้อง
เออ ไม่เขินไม่เขินเขาต้องมากล่อมกันทุกคืน
อ่า
อ๋อเหรอแล้วก็แยกกันนอนหรือเขามันเบื่อแม่วะ
เธอ ใช่ <laughs> อันนั้นต้องเก็บไปคิด
เอาจริงๆว่ามันเกี่ยวไหมผ้าผ้าสีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวไหมฮะ
จริงๆจริงๆเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เราเราพูดถึงเรื่องความฝัน
อืม
คือที่ที่เราฝันกันก็คือ
เตียงนอน
ในในห้องนอนนะครับแล้วก็มันก็เป็นหนึ่งในสามของชีวิตของเรานะครับจริงๆฮวงจุ้ยห้องนอนเนี่ยมันมีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นทิศทางหัวเตียงการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งโทนสี
อืม
นะครับคือแต่ละอย่างก็มีผลที่แตกต่างกันนะครับอย่างอย่างของคุณเอ๋เนี่ยเป็นสีออกโทน เทาๆใช่ไหมซึ่งไม่ชอบ
เทาๆไม่ชอบ
มีอะไรอยากจะฝากบอกทางบ้านไหม
คืออยากจะบอกมากเลยว่าเป็นคนที่ไม่ชอบสีเทาแต่เทาทั้งบ้าน
อ่าแล้วแล้วทำไม
ไม่ทันแล้วไง
อ่าแต่แต่แต่
ไม่ทัน
อืม
ว่าผมว่าอันอันเนี้ยที่ที่คุยเรื่องนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะความถูกใจนะปลูกเรือนก็ตามใจผู้อยู่นะคือบางบางทีฮวงจุ้ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะ
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ครับแต่ว่าไอ้อย่างมดดำเนี่ยบอกให้ทาห้องสีม่วงเขาอาจจะไม่ทานะเพราะตัวเขาก็ม่วงอยู่
ไม่เอา
เออ
แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย
สุดพลังอยู่แล้ว
มันมันก็ต้องคู่กันอ่ะคือทั้งทั้งความถูกใจของเราแล้วก็ความถูกต้องในเชิงของศาสตร์นะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
อย่างยกตัวอย่างเนี่ยบ้านที่มีครอบครัวก็จะนอนกันเป็นแพอย่างเงี้ยแหละ
ใช่แพรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับก็จะมีเตียงมาต่อกันซึ่งไม่ได้ผิดในเชิงของฮวงจุ้ยนะแล้วก็ข้อดีของห้องนี้เนี่ยคือว่า ไม่รู้เป็นเพราะคนไปถ่ายมาแต่ว่าของไม่ได้เยอะเท่าไหร่
เออ
ใช่ค่ะไม่เยอะมาก
เพราะนางมีที่เก็บของเยอะอันนี้ถือว่าดีนะเยโอเธอดีแล้วคำถามของเราห้องนอนสีไหนใช้แล้วอาจทำให้ร่างกายฟิตปังอย่าหวังได้แอดมิดคือดีสุขภาพแข็งแรงฟิตปังอ่ะเธอ
เออ
สีไหนหรอ
สีไหนฮะห้องนอนสีเขียวเข้มเลยหรือห้องนอนสีครีมก็สว่างสว่างเนอะตัวเองเนาะ เอ็นเด่นห้องนอนสีม่วงอ่อน
ม่วงอ่อนเหรอ
วาย
ไม่ค่อยมีเห็นมีใครทาเนาะอืม
โอ้
โอ้
อันนี้อันนี้
มดดำยังไม่ใช้เลยอ่ะ
ฉันยังไม่ใช้เลย
ฉันว่านะมันจะต้องแบบออกแปลงๆหน่อยหนึ่งอ่ะ
อยู่ เออ
อืม
ฉัน
พี่ว่าเหรอ
อืม
ฉันเดาเอานะฉันว่าน่าจะเป็นสีม่วงอ่อน
อืมอืม
สีม่วงอ่อน
เออ
เดานะความ
เออเดา
พี่คิดเหมือนหนู
รู้สึกบอก
ไม่ไม่เดาเธอต้องตอบเลยค่ะแขกรับเชิญ
เลยว่ะ
สีม่วงอ่อนค่ะ
เทปต่อไปมาแล้วค่ะ ค่ะโอเค
มา
สีม่วงอ่อน
จริงเหรอเนอะ
เออคิดเหมือนกันเลยอ่ะ
เออก็คิดก็ตอบสิ
ใช
พี่เอเอ่เอกเอกก็สีม่วงอ่อนเหรอ
ใช่สีม่วงทุกคนชอบสีม่วง
ทุกคนขอตอบว่าสีม่วงอ่อนเป็นคำตอบที่ทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยฮะอ่ะดรอีเลฟเฟนคุณว่ายังไง
จ้า
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าห้องห้องนอนที่ให้ผลดีสำหรับสีนะฮะที่ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคำตอบก็คือ สีครีมครับ
สีครีมว่ะโอ้
โอ้โห ใจก็จะสีครีมอาจจะอะไรฟิตปังอ่ะอาจารย์คืออะไรฟิตปังอ่ะมัน
โอ้
คือคือคือ
หลอกเหรอ
คือจะบอกว่าจริงๆเนี่ยแต่ละสีเนี่ยมีความหมายที่ต่างกันสีม่วงเนี่ยเป็นพลังของธาตุไฟ นะครับแต่ว่าสีครีมอ่ะเป็นพลังของธาตุดิน
อ๋อ
อ่ะแล้วทำไมดรอีเลฟเฟนให้ห้องนอนของเขาของของมดดำเป็นสีม่วงอ่ะ
เออ
ไม่ได้ให้ม่วงบอกว่าห้องนอนว่าดำไม่ต้องม่วงเพราะตัวเขาม่วง
ไม่ต้องม่วง
แล้วเนี่ยจะบอกว่าสีครีมแบบเป็นสีของธาตุดิน
อืม
เราเราเรานึกถึงดินเนี่ยดินเนี่ยมันเข้ากับอะไรก็ได้นะ
เออเออ
ความหนักแน่นมั่นคงแข็งแรงห้องนอนที่มีองค์ประกอบของสีครีมบางคนอาจจะเป็นวอลเปเปอร์ผ้าม่านผ้าปูที่นอนหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นสีครีมเนี่ยเป็นสีที่มีความเชื่อกันว่าส่งเสริมโชคในเรื่องของการมีสุขภาพที่ดี
ฉันก็จะตอบสิ
อ่า
อ่าร่างกายฟิตฟิตปังคุณโอ๋อย่าไปคิดถึงอย่างอื่น
เออหนูโอคิดถึง
อ่าคุณโอ๋ไปคิดถึงเรื่องอื่น
ใช่โอคิดถึงเรื่องอื่นนะก็เห็นมันแบบฟิตปังอะเนาะ
อ่าคิดคิดถึงเรื่องอื่นจริงๆหมายถึง
ไม่งั้นน่าจะตอบครีมแล้วนะ
นะ
อ่า
ฉันน่ะ
ตามสัญญาครับวันนี้ ตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรแต่เรามีสบู่สมุนไพรอัมพิกาทั้งแปดสูตรมามอบให้กับแขกรับเชิญทุกท่านซึ่งมาดามครับขอแนะนำครับสบู่สูตรมะขามน้ำผึ้งผสมนมแพะมันจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็อีกอันหนึ่งสูตรน้ำนมข้าวสครับข้าวเนี่ยใช้แล้วทำให้ผิวดูกระจ่างใสผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัสขอมอบให้กับแขกรับเชิญทุกท่านเลยฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรากลับมาทักกันต่อกับจิ้งจกทักฮะ
ต้องข้ามทะเลนะนั่งเรือข้ามทะเลไม่เอาแม่น้ำนะเอาทะเลใหญ่ๆแล้วก็ไปลอยคอ
โอ้
ตอนนั้นเอ๋ที่ไปทำอ่ะไปลอยคนเดียวว่ะหรือว่าป๋อไปด้วย
ใส่แหวนนิ้วไหนอาจจะส่งผลให้การเงินเนี่ยสะพรั่งเลยมีกินมีใช้ไม่หวาดไม่ไหว
จิ้งจกทัก